สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาชมกับการบดชาแบบโบราณกันนะครับ ทุกคนครับ อย่างที่ผมเคยพูดกันไปในคลิปที่แล้วว่าเราไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ชากันเท่าไหร่ใช่ไหมครับในช่องนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ดื่มชาแบบหนักมาก ดื่มชาเยอะมากนะครับ ดังนั้นวันนี้มาต่อกันเลยกับการใช้ชาตัวเดิมนั่นก็คือชาแห่งความรักของผมนั่นเองนะครับ เป็นชาเขียวกุ้ยโจวตู้หยุนเหมาเจียนที่คนรักผมให้มา ซึ่งในวันนี้เราก็จะใช้ตัวล้อบดหินเนี่ยในการบดซึ่งทุกคนครับ ทุกคนที่ชื่นชอบวัฒนธรรมโบราณอาจจะคุ้นเคยกับลักษณะล้อบดแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยมีหลายวัฒนธรรมมากๆในเอเชียเราที่มีการใช้ลักษณะเครื่องแบบนี้ในการบดยาต่างๆ บดสมุนไพร รวมไปถึงการบดชาด้วยหรือว่าบดแป้ง แต่ว่าในปัจจุบันนะครับเราก็จะพบเป็นเครื่องแบบโลหะมากกว่าที่นำมาใช้ในการบดสมุนไพรกัน ผมอยากจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบโลหะนะครับมันจะบดค่อนข้างง่าย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบหินเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยลองซื้อมาใช้บ้างอาจจะผิดหวังกันใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะมีหลายรูปแบบมากหลายรูปทรง แล้วก็แต่ละน้ำหนักนะครับแต่ละไซส์เนี่ยก็จะให้การบดละเอียดที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นทุกคนครับถ้าเกิดทุกคนอยากจะไปบดบ้างผมจะแนะนำว่าให้ซื้อล้อบดที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างหนัก ยิ่งมันใหญ่แล้วก็ยิ่งมันหนักนะครับก็จะบดได้ละเอียด แต่ว่ารูปทรงของตัวล้อบดเนี่ยก็มีผลต่อการบดละเอียดด้วยเช่นกัน ดังนั้นดูรีวิวก่อนซื้อกันนะครับ โดยกรรมวิธีที่เรากำลังทำกันอยู่ในวันนี้นะครับ เราจะเรียกกันว่าโมชาหรือว่าโมชานั่นเอง แปลตรงตัวว่าชาบดผง หลายๆคนเวลาพูดกันถึงชาบดใช่ไหมครับ เราก็จะนึกถึงมัทฉะเป็นชื่อแรก แล้วก็คิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชาบดผง แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะขอเล่าประวัติความเป็นมานิดนึงนะครับ การนำชามาบดเป็นผงแล้วก็ดื่มเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะครับ ก็ประมาณช่วงยุคของราชวงศ์ถังหรือว่าก่อนหน้านั้นนิดนึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้ว การนำชามาบดเนี่ยเวลาดื่มเลยก็จะเรียกกันว่าโมฉา แต่ภายหลังของยุคราชวงศ์ถังเป็นต้นมาเนี่ยก็จะมีการใส่พิธีการเพิ่มเข้าไปก็คือแบบการบดสองชั้นก็คือบดด้วยล้อบดหลังจากนั้นเอาไปบดด้วยโม่แล้วก็ตีด้วยฟอง ตีแบบต่างๆนานาแต่งหน้าฟองก็จะเป็นพิธีการที่เราเรียกกันว่าเตี่ยนฉา หลังจากนั้นเนี่ยพระจากญี่ปุ่นก็มีการนำกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เรียกกันว่ามัทฉะนั่นเอง แต่ว่าภายหลังเนี่ยมัทฉะก็เป็นชื่อที่มีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะเรียกว่าเป็นมัทฉะจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่การนำชามาบดเป็นผง แต่มารวมถึงการปลูกชาแล้วก็การเลี้ยงชาแบบญี่ปุ่นด้วย เพราะว่าญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยมีการเลี้ยงชาที่แตกต่างกัน เรื่องของชาจริงๆแล้วยังมีเนื้อหาน่าสนใจอีกมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ วันนี้คลิปผมคงจะยาวสุดได้แค่นี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะครับ